สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์ sportpool และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคมนะครับส่งท้ายเดือนโปรแกรมฟุตบอลน่าสนใจนะครับและเมื่อวานนี้ทัศนะนะครับสเต็ปแต่นะครับ3คู่นะครับทั้งฮอฟเฟนไฮม์ริเซสปอร์นะครับและสกอร์สูงในฟุตบอลดิวิชั่น 1 เดนมาร์กนะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังน่าสนใจเยอะนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับและแนวทาง3คู่เหมือนเช่นเดิมโดยวันนี้ครับพระเอกหลักยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ MM88NEW ทางเลือกที่ตอบโจทย์มีความครบครันทุกอย่างสามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลาเรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง 100% การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ท่านอีกช่องทางนะครับตอนนี้ที่อยากฝากเอาไว้ให้ติดตามนะครับคือเพจ of Spinoza นะครับ AOF สปิโนซ่าภาษาไทยซึ่งที่นี่ครับจะมีทั้งบทความข่าวสารรวมถึงบทวิเคราะห์ครับฟุตบอลทั่วโลกแจกกันให้ฟรีตลอดเวลานะครับเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ MM88NEW กันได้และอีกช่องทางคือช่องบอลเต็งบน YouTube เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่หลักไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นการเจอกันระหว่างดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบกับโคโรนฟอร์มภาพรวมของช่วงหลังดอร์ทมุนด์กลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับแต่สังเกตนะครับว่าเกมรุกเนี่ยพวกเขาขาดความดุดันนะครับและจังหวะจบสกอร์ถือว่าหวังผลลำบากมากขึ้นนะครับหลังจากที่เออร์ลิงฮาลันด์ซูเปอร์สตาร์ชาวนอร์เวย์เนี่ยบาดเจ็บต้องพักยาวตรงนี้ครับทำให้เกมรุกเนี่ยโอกาสจะหวังยิงขาดไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็สภาพทีมชุดนี้มีปัญหาเยอะมากครับแกนหลักถึง 4-5 คนยังบาดเจ็บนะครับวันนี้ครับดูแล้วแนวรุกอย่างมาโคร้อยดอนเยลมาเร่นทอการอาซาอยู่เรียนบันผมมองครับว่าจะเจาะแผงหลังของโคโลนไม่ง่ายนะครับยิ่งทางแพ้บ้าชั่วโมงนี้ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยกลับมากระเตื้องนะครับกระเตื้องขึ้นนะครับแท็กติก 4-2-3-1 นะครับการจังหวะโต้กลับเนี่ยจากพวกโฟเรียนคายมาร์คอูดและหน้าเป้าอย่างออโตรีมอดแดนเนี่ยกำลังลงตัวนะครับแล้วก็เกมรับช่วงหลังมีความเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับในยามที่ดอร์ทมุนด์ครับขาดฮารันไปนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยมีปัญหาเยอะมากมีเกมยุโรปรออยู่มาเป็นต่อที่ 1.5 ผมมองนะครับว่าโอกาสที่จะยิงขาดไม่ใช่เรื่องง่ายคุณนะครับเชียร์ทางบอลเรานะครับว่ามองว่าบอลที่พร้อมมากกว่านะครับแล้วก็แท็กติกเข้าทางเชื่อว่าสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดกับออกมาเชียร์บอลรองเชียร์ทางโคโรนะครับในคู่นี้ส่วนอีก2คู่ครับที่ผมแนะ guideline ให้เชียร์ไปนะครับคู่แรกครับไปกันที่ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอตาลันตาพบกับราซิโอแนะเชียร์ทางราซิโอนะครับมองว่าแท็กติกของทางซารีเนี่ยมีความเขี้ยวดีกว่าอย่างน้อยเชื่อว่าจะไม่แพ้กับออกมาเชียร์บอลรองเชียร์ทาง ลาซิโอนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับเหมือนเดิมไปกันที่ฟุตบอลสกอร์สูงนะครับวันนี้ครับไปกันที่ลาลิกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างบาเลนเซียพบกับบียาเรอัลสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2.5 นะครับมองว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยเกมรับแย่เกมรุกพอหวังผลได้เชื่อว่าจะยิงรวมกันถึง 3 เม็ดได้ไม่ยากเชียร์สกอร์สูงคู่ระหว่างบาเลนเซียพบกับบียาเรอัลนะครับวันนี้ครับ3ทีมในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์เชียร์โคโรนเชียร์ลาซิโอและเชียร์สกอร์สูงคู่ระหว่างบาเลนเซียพบกับบียาเรอัลนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ